สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Like Magic 111 นะคะ หวังว่าข้อความเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาพบเจอนะคะ แต่ถ้าอันไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีก็ให้ทิ้งมันไป อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ ขอให้เวทมนต์รายล้อมอยู่รอบตัวของทุกๆคนนะคะ วันนี้มาดูกันว่า Pick a Card สิ่งที่ควรริเริ่มทำในช่วงนี้มีอะไรนะคะ อันนี้กองที่1กองที่2กองที่3นะคะ ถ้าเรารู้สึกสะดุดตาหรือถูกชะตากับกองไหนก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ หวังว่าจะเป็นข้อความที่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ เรามาดูกันเลย สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ อันนี้น่ารักเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราควรริเริ่มทำในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งรอบข้างหรือเปล่า สิ่งรอบตัวเราทำให้เรารู้สึกอึดอัดหาเวลามาอยู่กับ ควรเริ่มที่จะหาเวลาที่จะมาอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง ชัดเจนกับตัวเองนะคะ อ๋อ แล้วโอกาสใหม่ๆ ประตูใหม่ๆ บานใหม่ๆจะเปิดรอรับเรานะคะ ให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ อ๋อ เมื่อเรากลับมาอยู่กับตัวเอง ความรู้สึกภายในของเราจะเบ่งบานขึ้น ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เราจะเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในของเราได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราเจอโอกาสใหม่ๆภายในของตัวเรานะคะ โอ้ยสีส้มเหมือนกันเลย อาจจะเกี่ยวกับความรู้สึกเป็นหลักนะคะ ช่วงนี้ให้ใส่ใจกับความรู้สึกของเราเป็นหลักเลยนะคะ เวลาเรากลับมาอยู่กับตัวเองเราไม่ต้องกลัวความเหงาเลยค่ะ บางครั้งความเหงาก็มีประโยชน์ การที่เรากลับมาอยู่กับคนเดียว ภายในใจลึกๆมันทำให้เราได้เจอกับตัวเอง ได้คุยกับตัวเองได้มากขึ้น ความเหงามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดขนาดนั้นนะคะ เรายังมีธรรมชาติเป็นเพื่อนเราเสมอ มีตัวตนภายในของเราเป็นเพื่อนของเราเสมอ เราไม่จำเป็นต้องกลัวความโดดเดี่ยวหรือความเหงาเลยค่ะ และเราจะเจอกับตัวเอง ที่เราอะไรบางอย่างในตัวเองที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อันนี้กองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2อันนี้ น่ารักจังเลย เรามาดูกันว่าสิ่งที่เราควรริเริ่มทำในช่วงนี้มีอะไร ที่เราควรริเริ่มทำในช่วงนี้บ้างนะคะ รอคอย โอ้เหมือนกันเลย รอคอยวางแผนเรารอคอยวางแผน งานอะไรอยู่หรือเปล่า ช่วงนี้เราควรจะริเริ่ม วางแผนในงานนี้ ในสิ่งที่เรากำลังจะทำ นะคะแล้วก็รอคอยรับมันได้เลยเพราะว่าเราเป็นคนเราเก่งในเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยค่ะเราวางแผนดีๆแล้วก็ รอคอยรับสิ่งนั้นได้เลยเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ ทำในสิ่งที่ชอบแค่เชื่อมั่นว่าถ้ามันคือสิ่งที่เราชอบเราก็เชื่อมั่นทำสิ่งนั้นได้เลยค่ะวางแผนที่จะ ทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกดีกับมันนะ ให้เราสงบใจอยู่กับสิ่งที่เราชอบเราอาจจะ หลับตาให้ลมพัด อยู่กับ สายลมเหมือนเราหลับตา แล้วก็ปล่อยให้สายลมพัดผ่านตัวเราไปแล้วเราจะ พบเจอไอเดียใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราได้มีความคิดที่แบบมันผุดขึ้นมาในหัวเรา สิ่งที่คุณทำหรือว่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำหรืออะไรก็แล้วแต่คำพูด หรือการสื่อสารหรือทุกสิ่งอะไรที่คุณกำลังจะทำมันจะทำให้ มันจะสามารถปลอบประโลมจิตใจผู้คนหรือเยียวยาผู้คนได้นะคะ ถ้ายังไงให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนภายในด้วยธรรมชาติสายลมเสียงเพลงหรือว่า ใบไม้ธรรมชาติ ดอกไม้อะไรก็ตามที่เรารู้สึกดีกับมัน มันจะทำให้เรา ทำสิ่งนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วพบเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้กองที่3นะคะชาวกองที่3เรามาดูกันว่าสิ่งที่ควรริเริ่มทำในช่วงนี้คืออะไรบ้างนะคะ การ เดี๋ยวขอ เปิดไพ่ Let's go the part of อะไรที่เราสู้มาด้วยตัวเองตามลำพัง เราปลดปล่อยเหตุผลนั้นไปได้เลยอะค่ะ เหมือนเราต่อสู้มาด้วยตัวลำพังของเรา เราเครียดกับมัน เรา เครียดกับมัน เรา รู้สึกว่าเราทำเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียว มันไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เดินออกมาจากสิ่งนั้น ความรู้สึก ความคิด คำพูดอะไรก็ตามที่อยู่ในอดีต เราเดินออกมาจากมันได้เลยค่ะ เดินออกมาจากอดีตนะคะ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เหมือนนกฟีนิกซ์ ที่นกฟีนิกซ์จะเผาตัวเองแล้วก็เกิดใหม่ในเถ้าถ่านกองไฟ อะไรก็ตามความเจ็บปวดที่เราเจอมาในอดีต ให้ทิ้งมันไปข้างหลังเลยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ดังนกฟีนิกซ์ เริ่มต้นอย่างมี passion เริ่มต้นอย่าง ไฟ ลุกโชนแบบไฟ อะไรที่ใหม่ๆ ริเริ่มมัน ใหม่ๆได้เลยอะค่ะ แบบ ลุกโชน เหมือนไฟที่เกิดขึ้นมาใหม่อย่างนั้นนะคะ อย่าเหี่ยวเฉา หรือว่าอย่ายึดติดกับ อดีตอะไรก็ตามที่มันไม่เอื้ออำนวยกับเรา อีกต่อไปแล้วในปัจจุบัน เชื่อมต่อกับจักรวาลในตัวคุณและผู้อื่น ให้เราเปิดใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเรา เราเชื่อมต่อกับจักรวาล เชื่อมต่อกับ ตัวเอง เชื่อมต่อกับผู้อื่นอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้เหงา เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะไรขนาดนั้น อย่างน้อยๆ เราก็ยังมีตัวเรา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยเราอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเชื่อมต่อกับตัวเอง เชื่อมต่อกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดใจให้เขาได้ช่วยเหลือนะคะ ถ้าไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเชื่อมต่อ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเชื่อมต่อกับตัวเองยังไง ให้เราเข้าหาธรรมชาตินะคะ ลองปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เราไม่ต้องไป กำหนดกฎเกณฑ์ว่า สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นแบบนี้ สิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนั้น สิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เราลองมองดูแล้วก็ให้มันปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติ เราแค่ดูว่าสิ่งนี้ ปัจจุบันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนค่ะ ทุกคนคือธรรมชาติที่มีหนึ่งเดียว ใช้ชีวิตกับปัจจุบันให้มีความสุขดีกว่าค่ะ ลองปล่อยให้ชีวิต เป็นไปตามอย่างที่มันควรจะเป็นบ้างนะคะ อย่าไป ยึดติดกับมันมากมาย ปล่อยให้มัน ไหลลื่นไปเหมือนกับสายลม อะไรที่มันควรจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน เหมือนใบไม้ที่ควรจะร่วงหล่น ถึงเวลามันก็ต้องร่วงหล่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมี ใบใหม่ผลิบานออกมาอย่างแน่นอนค่ะ อย่ายึดติดกับอดีตมากจนเกินไปจนทำให้เรามองไม่เห็น ปัจจุบันนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ บ๊ายบาย